อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวมาเข้าสู่ตอนที่สองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเรียนบทที่หนึ่งไปแล้ว เราเรียนในส่วนของส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของ part ถัดไปก็คือในส่วนของนิวเคลียสนะครับอ่ะดังนั้นตอนที่สองตอนนี้จึงมีชื่อว่านิวเคลียสนะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราจะเน้นในส่วนของนิวเคลียสเป็นหลักนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับทบทวนก่อนนิดนึงนะครับสำหรับตอนที่หนึ่งนะครับก็คือตอนที่เราดูมาก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเรียนหรือว่าโฟกัสในส่วนของฝั่งขวา ฝั่งขวาคืออะไรคือส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ซึ่งประกอบไปด้วยสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือ cell wall cell wall หมายถึงอะไรหมายถึงผนังเซลล์ อ่ะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือ cell membrane cell membrane หมายถึงอะไร cell membrane ก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ อ่ะสองส่วนนี้นะครับเราเราเรียนไปละดังนั้นเรามาดูในส่วนของรูปภาพบ้างว่าสองส่วนนี้ตรงไหนคือองค์ประกอบใดบ้างนะครับอ่ะเริ่มต้นที่เซลล์สัตว์นะครับก็คือฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือในส่วนของเซลล์สัตว์ลักษณะก็คือจะเป็นลักษณะทรงกลมหรือรีอ่ะโดยประมาณนะครับดังนั้นสังเกตดูนะครับส่วนของสีฟ้า อ่ะสีฟ้าส่วนที่หนึ่งก็คือในส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์อ่าอันนี้คือในส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์ ดังนั้นส่วนที่อยู่นอกสุดของเซลล์สัตว์ คือส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์นะครับอ่าจากนั้นเยื่อหุ้มเซลล์เสร็จก็หมดละส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ของเซลล์สัตว์มีแค่อย่างเดียวก็คือในส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์จากนั้นลองมาดูฝั่งขวาบ้าง ฝั่งขวาสังเกตดูโครงสร้างส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ส่วนนอกสุดจะเป็นในส่วนของผนังเซลล์ ผนังเซลล์ก็มีหน้าที่อะไรก็คือให้ความแข็งแรงค้ำจุนโครงสร้างของเซลล์นะครับดังนั้นเซลล์สัตว์จะมีลักษณะเป็นเหลี่ยม ต่อไปนอกจากผนังเซลล์ถัดจากชั้นผนังเซลล์เข้าไปนะครับอันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะครับจะเป็นสีฟ้าฟ้า อ่ะสีฟ้าตรงนี้นะครับอ่ะขยายนิดนึง สีฟ้าในส่วนตรงนี้ก็คือในส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์ อ่ะดังนั้นส่วนนี้คือเยื่อหุ้ม นะครับเยื่อหุ้มเซลล์ก็คือเป็นชั้นถัดเข้ามานะครับเยื่อหุ้มเซลล์ก็คือมีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่านอ่ายอมให้สารบางอย่างผ่านเข้าแล้วก็ออกดังนั้นสังเกตดูสารจะเข้าไปถึงเยื่อหุ้มเซลล์ได้ยังไงในเซลล์พืชนะครับก็ดูตรงนี้นะครับ ผนังเซลล์พืชจะมีรูอ่ารูนั้นเรียกว่าพลาสโมเดสมาตาอ่า นะ พลาสโมเดสมาตาคืออะไรคือรูนะครับ รูตรงนี้ก็จะทำหน้าที่ในการ เป็นทางผ่านของสารนะสุดท้ายสารก็จะถูกคัดเลือกว่าจะเข้าได้หรือไม่ได้ก็คือตรงที่เยื่อหุ้มเซลล์อีกทีหนึ่งนะครับอ่าคือตรงนี้ นะครับอ่าอันนี้ก็คือองค์ประกอบของเซลล์พืชและก็เซลล์สัตว์โดยคร่าวๆดังนั้นสังเกตดูนะครับ เซลล์ของสิ่งมีชีวิตไม่จำเป็นว่าจะต้องมีผนังเซลล์อยู่ชั้นนอกสุดเสมออ่าแล้วแต่ชนิดของสิ่งมีชีวิตนะครับดังนั้นผนังเซลล์พบในไหนบ้างเราก็เรียนไปเมื่อวานละอย่างเช่นพวกแบคทีเรียพวกสาหร่ายพวกเห็ดราพวกนี้จะมีผนังเซลล์นะครับแต่ถ้าสมมุติเป็นเซลล์สัตว์จะเริ่มต้นที่ชั้นแรกก็คือเยื่อหุ้มเซลล์เลยนะครับอ่ะดังนั้นพอเราเรียนสองฝั่งตรงนี้เสร็จ สังเกตดูนะครับ ผนังเซลล์เราเรียนเสร็จละเยื่อหุ้มเซลล์เราเรียนเสร็จละดังนั้นวันนี้เราจะมาเข้าสู่ในส่วนของเนื้อหาฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายก็คือในส่วนของ โปรโตพลาซึมว่ามันคืออะไรนะครับดูตรงนี้นิดนึงส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์คือส่วนที่อยู่ด้านนอกดังนั้น ส่วนที่อยู่ด้านใน อ่ะเดี๋ยวเราลองระบายนะครับส่วนที่อยู่ด้านในคือตรงนี้ ที่กำลังบายกำลังระบายในเซลล์สัตว์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ขึ้นสีชมพูเนี่ยที่ไม่ใช่สีฟ้าเนี่ยคือในส่วนของโปรโตพลาซึม อ่าดังนั้น โปรโตพลาซึมก็คือ ส่วนที่ ถัด จาก ส่วนห่อหุ้มเซลล์ นะครับคือโปรโตพลาซึมซึ่งจะแบ่งเป็นองค์ประกอบสองส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือในส่วนของนิวเคลียส อ่านิวเคลียสอันนี้จำชื่อไว้ให้ดีนะครับอันนี้เป็น พระเอกอ่านิวเคลียสคือตรงไหนนิวเคลียสคือตรงสีม่วงตรงนี้นะครับ อ่ะสีม่วงตรงนี้ของเซลล์สัตว์แล้วก็สีม่วงตรงนี้ของเซลล์พืชนะครับดังนั้นนิวเคลียสมีหน้าที่อะไรตอนนี้เราเรียนเรื่องนิวเคลียสอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดนะครับดังนั้นเอาแค่ชื่อไปก่อน กับอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของไซโตพลาซึมไซโตพลาซึมคืออะไรนะครับไซโตพลาซึมคือส่วนที่กำลังระบายตรงนี้ คือส่วนที่ถัดเข้ามาจาก ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์แต่ไม่รวมกับนิวเคลียส อ่าโอเคนะครับคือแยกกัน ส่วนที่มันเลยจากส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์มาอยู่ด้านในเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนคือสีม่วงตรงนี้นิวเคลียสและที่เหลือก็คือเรียกรวมๆว่าไซโตพลาซึมดังนั้นไซโตพลาซึมนะครับ หรือไซโทนี่แหละนะครับ ไซโตพลาซึม หมายถึงอะไรหมายถึง สสาร ในเซลล์ ที่ไม่รวมกับนิวเคลียสนะครับ อ่ะอันนี้คือในส่วนของไซโตพลาซึมอ่ะดังนั้นเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับในส่วนของโปรโตพลาซึม คือทั้งหมดนี้ อ่าทั้งหมดนี้ที่อยู่ภายในเซลล์นะครับไม่รวมกับส่วนที่มันห่อหุ้มข้างนอกนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนแรกที่เราจะมาเรียนวันนี้ก็คือส่วนสีม่วงตรงนี้อันเดียวก่อน อ่ะดังนั้นเพื่อไม่เสียเวลาเริ่มเลยนะครับในส่วนของนิวเคลียสอ่ะนิวเคลียสคือส่วนที่เป็นพระเอกหลักนะครับนิวเคลียสมีหน้าที่เกี่ยวอะไรกับเซลล์บ้างอ่ะนิวเคลียสอันแรกที่เราควรรู้นะครับหน้าที่ของมันก็คือทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของเซลล์ นะครับกระบวนการต่างๆนะครับทั้งการแบ่งเซลล์การสร้างสารต่างๆสังเคราะห์เอนไซม์สังเคราะห์ฮอร์โมนต่างๆจะถูกควบคุมโดยการทำงานของนิวเคลียสกับอีกอันนึง หน้าที่เด่นของเขานะครับของนิวเคลียสก็คือเป็นแหล่งที่บรรจุนะครับสารพันธุกรรมอ่าสารพันธุกรรมที่เราคุ้นชื่อหรือมักเรียกติดปากกันก็คือในส่วนของ ดี เอ็น เอ นะครับอ่ะเอาแค่ ดี เอ็น เอ ก่อนจริงๆมันมี อาร์ เอ็น เอ อีกนะครับอ่ะดังนั้น หน้าที่ของนิวเคลียสมีอยู่สองอย่างหลักๆก็คือคุมการทำงานกับบรรจุสารพันธุกรรมนะครับอ่ะต่อไปเรามาดูหน้าตาของนิวเคลียสกันนิดนึงนะครับเมื่อกี้เราเห็นเป็นสีม่วง นิวเคลียสจะมีองค์ประกอบต่างๆอ่าจะมีองค์ประกอบต่างๆเนี่ยอยู่หลายส่วนดังนั้นเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดแต่ละส่วนคร่าวๆแต่อย่างที่เราเห็นส่วนแรกก็คือนิวเคลียสจะมีลักษณะเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนซึ่งจะมีลักษณะเป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับเมื่ออยู่ในเซลล์ดังนั้น ส่วนหนึ่งอ่าส่วนที่หนึ่งที่เราควรรู้ก็คือ nuclear membrane nuclear membrane ภาษาไทยก็คือเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับ เยื่อหุ้มนิวเคลียส ซึ่งเยื่อหุ้มนิวเคลียสมีหน้าที่เกี่ยวกับอะไรนะครับเยื่อหุ้มนิวเคลียสมีลักษณะก็คือเหมือนเยื่อหุ้มเซลล์ทุกอย่างนะครับเป็นเยื่อเลือกผ่านนะครับอ่าดังนั้นเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับ nuclear membrane หมายถึงเยื่อหุ้มนิวเคลียส จากนั้นลักษณะที่สำคัญของเยื่อหุ้มนิวเคลียสนักเรียนสังเกตดูนะครับดูภาพ เยื่อหุ้มนิวเคลียสจะมีลักษณะพิเศษก็คือมีรู มีรูพรุนนะ นะครับมีรูพรุน รูตรงนี้ก็คือทำหน้าที่ในการเป็นเส้นทางเป็นรูที่ใช้ลำเลียงสารที่ส่งออกจากด้านในออกด้านนอกเนี่ยก็จะลำเลียงผ่านรูตรงนี้นะครับดังนั้นรู รูตรงนี้เรียกว่า nuclear pore nuclear pore นะครับ อ่ะเพื่ออะไรนะครับเพื่อลำเลียง สาร สารต่างๆที่ถูกสร้างในนิวเคลียสนะครับก็จะถูกลำเลียงออกทางรูนี้นะครับอ่ะมาย้อนดูนี้นิดนึงในส่วนของเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับเยื่อหุ้มนิวเคลียสก็คือมีลักษณะเหมือนเยื่อหุ้มเซลล์ดังนั้นจะเป็นเยื่อหุ้มที่มีสองชั้น นะนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของเยื่อหุ้มนิวเคลียสอ่ะสังเกตดูนะครับในรูปภาพตรงนี้เนี่ยเขาใช้คำว่า nuclear envelope ก็คือเยื่อหุ้มนิวเคลียสเหมือนกันนะครับ คือความหมายเดียวกันนะครับ อ่ะส่วน nuclear pore ก็คืออะไรคือรูอ่ารูตรงนี้ก็ใช้ในการลำเลียงสารต่อไปส่วนที่สองคือส่วนที่ถัดจากเยื่อหุ้มนิวเคลียสเข้าไปข้างในนะครับเราเรียกว่านิวคลีโอพลาซึมอ่ะส่วนนี้ก็คือ ถัดจากเยื่อหุ้มนิวเคลียส ถัดเข้าไปด้านในจะแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือส่วนที่หนึ่งคือนิวคลีโอลัสนิวคลีโอลัสคือตรงไหนคือตรงสีที่ ตรงนี้เนี่ยเป็นสีชมพูนะครับนิวคลีโอลัสตรงนี้นะครับมีหน้าที่ก็คือการสร้างหรือสังเคราะห์ไรโบโซม สังเคราะห์ไรโบโซมไรโบโซมตรงนี้นะครับเป็นออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มอ่าซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนใน part ต่อไปนะครับไรโบโซมมีหน้าที่ก็คือ เพื่อสร้างโปรตีนนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของไรโบโซม ต่อไปส่วนสุดท้ายก็คือในส่วนของเส้นใยสังเกตดูนะครับภายในของนิวเคลียสจะมีเส้นใยที่เป็นร่างแห อ่า นะครับดังนั้นด้านในนะครับโครมาตินไฟเบอร์ก็คือ ร่างแห พันธุกรรมนะครับ ร่างแหพันธุกรรมหรือเราเรียกง่ายๆก็คือสาย ดี เอ็น เอ สาย ดี เอ็น เอ เหล่านี้จะขดพันกันนะครับซึ่งเราเรียกว่าเป็นเส้นใยโครมาทินอ่าหรือว่า chromatin fiber นะครับเขียนภาษาไทยไว้นิดนึงนะครับ เส้นใยโครมาทิน ซึ่งเส้นใยโครมาทินนะครับจะขดอ่าขดกันมีลักษณะเหมือนร่างแหแต่เส้นใยนี้เมื่อมีการแบ่งเซลล์อ่ะเอานี้นิดนึงนะครับเมื่อแบ่งเซลล์มันจะขดตัว ขดตัวแล้วจะได้ลักษณะของ โครโมโซมนะครับซึ่งลักษณะเหมือนปาท่องโก๋นั่นแหละนะครับ อ่ะจะขดตัวเป็นแท่งโครโมโซม อ่ะโครโมโซมคือลักษณะไงคือลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่ะอันนี้คือในส่วนของเส้นใยโครมาตินนะครับ สรุปตรงนี้คือ รายละเอียดของนิวเคลียสนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนิวเคลียสเป็น ส่วนที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานบรรจุสารพันธุกรรมด้านนอกนะครับมีเยื่อหุ้มเป็นเยื่อหุ้มสองชั้น อ่ะก็คือ nuclear membrane หรือว่า nuclear envelope ก็ได้นะครับอ่ะมีรูนะครับในเยื่อหุ้มเนี่ยจะมีรูเพื่อลำเลียงสารนะครับจากนั้นถัดจากเยื่อหุ้มเข้าไปข้างในเราเรียกส่วนนั้นว่านิวคลีโอพลาซึมนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วนคือนิวคลีโอลัสทำหน้าที่ในการสร้างไรโบโซม กับอีกส่วนหนึ่งคือเส้นใยโครมาตินนะครับก็คือเป็นเส้นใยของ ดี เอ็น เอ นั่นแหละนะครับลักษณะพิเศษของเส้นใย ดี เอ็น เอ ก็คือขดพันกันเป็นร่างแหแต่เมื่อมีการแบ่งเซลล์มันจะขดเป็นแท่งโครโมโซมอ่ะตรงนี้ก็คือเนื้อหาในส่วนของนิวเคลียสนะครับดังนั้นเนี่ยนิวเคลียสถ้านักเรียนย้อนกลับไปในในตอนแรกนะครับนิวเคลียสเนี่ยมันจะต่างกันอยู่สองกลุ่มคือกลุ่มที่เป็นโปรคาริโอตกับยูคาริโอตอ่ะเราลองย้อนไปดูสไลด์เดิมนะครับ อ่าอันนี้ก็คือในส่วนของเซลล์มีสองประเภทคือโปรแคริโอตกับยูแคริโอตนะครับดังนั้นสังเกตดูเยื่อหุ้มนิวเคลียสที่เราว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเยื่อหุ้มที่มีสองชั้นใช่ไหมครับก็คือเราเรียนในส่วนของยูแคริโอตมันก็จะมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสแต่ถ้าสมมุติเป็นโปรแคริโอตก็จะไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นเนื้อหาเดิมๆนะครับลองทบทวนดูนะฮะมันเชื่อมโยงกันนะครับแต่เราจะเน้น เรียนเนี่ยก็คือในส่วนของยูแคริโอตเป็นหลักดังนั้นเราก็จะเจอเยื่อหุ้มนิวเคลียสอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับดังนั้นเนื้อหาที่เราเรียนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้นในส่วนของออร์แกเนลต่างๆอ่าออร์แกเนลก็คือเป็นอวัยวะของเซลล์ที่ใช้ทำงานต่างๆว่ามีอะไรบ้างตรงนั้นจะเป็นเนื้อหาที่รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นลองทบทวนบ่อยๆนะครับอ่าโอเคขอบคุณครับ